สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ จักรวาลส่งอะไรมาเป็นของขวัญให้คุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วมาเช็คพลังงานกันนะคะ ตัวอักษรสี่ตัวนะ อาจจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณได้นะคะ D D B X A นะ ขอเช็คพลังงานของคุณนิดนึงก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟัง random กันเนาะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ใกล้สิ้นปีแล้วเดินทางปลอดภัยนะคะ ใบแรกเป็น King of Swords อืม ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเนาะ ตัดสินใจ ตัดสินใจอยากทำอะไรทำเลย อุ๊ย ออกมาเถอะเนาะ ไหนๆก็เห็นแวบๆแล้ว อุ๊ย Justice อืม อะไรที่เคยเป็นของของคุณ คุณจะได้มันกลับคืนมานะ ใครที่เคย ทำอะไรคุณไว้นี่ต้องระวังนิดนึง โอ้ Three of Swords อืม โดนใครทำร้ายมาใช่ไหมเนี่ย หรือว่ามีเรื่องอะไรผิดหวังเสียใจใช่ไหมคะ อย่าได้กังวลใจไปค่ะ ตอนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ผู้คุ้มครองอะค่ะ กำลังดูแลเรื่องราวของคุณอยู่ ความเจ็บปวดเนี้ย เรารู้สึกเหมือนมันเป็นคนทำผิดกับคุณมากกว่านะ เหมือน เหมือนมีอะไรบางอย่างที่มันแบบไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นกับคุณอะ แต่ว่ามันอยู่ในขั้นตอนกระบวนการของการชำระล้างนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเคยทำอะไรเข้ามาก่อน แล้วก็ต้องมาใช้กัน แต่ถ้าใช้แล้วก็คือมันก็จะจบอะค่ะ ไม่ต้องกังวลใจ ถ้ารู้สึกว่าแบบเฮ้ยช่วงนี้แบบทำไมแบบเหนื่อยๆ เจอเรื่องยากนะคะ อาจจะเป็นจังหวะ จังหวะของชีวิต จังหวะที่จะต้องมาใช้คืนเขา แต่พี่ไพ่บอกว่าตัวคุณก็มีพลังงานด้านดีที่ปกครองคุณอยู่นะคะ ปกครอง ปกป้อง คุ้มครอง แล้วก็ดูแล ฉะนั้นความเสียใจมันจะเป็นภาวะแค่เพียงชั่วคราว แล้วก็ถ้ายิ่งคุณรู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ <laughs> ทำไมเรื่องนี้เกิดขึ้น เช่นแบบโดนใครสักคนเทแบบ เฮ้ย เราก็ดีกับเขาว่าทำไมเขาเทเรา หรือว่า เอ่อ มัน มีบางสิ่งบางอย่างอะบาดตาบาดใจ ไม่สบายใจรบกวนจิตใจอะค่ะ ทำใจให้สบายได้เลย ถ้ามันเกิดขึ้นกับบุคคลนะคะ ให้รู้เอาไว้เลยว่าจักรวาลกำลังเตรียมคนที่ดีกว่าเข้ามาให้ ฉะนั้นเขาจะต้องเคลียร์คนเก่าออกก่อนนะ ถ้าเจอในเรื่องการงานอะ ก็จะคล้ายๆกันเลย ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยงานแบบ เจอเพื่อนร่วมงานเอาเปรียบ โยนงานให้ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบทำไปแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมัน ไม่ค่อยแฮปปี้แล้วนะคะ รู้สึกแบบ มันไม่ตอบโจทย์แล้ว แสดงว่า มันก็จะมีอะไรบางอย่างเข้ามาแทนที่เหมือนกัน มันเป็นสัญญาณบ่งบอกการเปลี่ยนแปลง การผลัดเปลี่ยนนะ สถานการณ์มันจะเป็นประมาณนี้ ขอให้คุณยังทำความดีของคุณต่อไปนะคะ คือแบบไม่ใช่ว่าแบบเออเบื่องานแล้วก็แบบ ไปๆอย่างนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ย ให้ให้รักษามาตรฐานของตัวเองให้คงเดิมนะ คือถ้าจะรับของใหม่อะค่ะ เงื่อนไขก็คือคุณจะต้องเป็นคนดีเหมือนเดิม จะเป็นแฟนใหม่ งานใหม่ การเงินใหม่ ชีวิตใหม่อะค่ะ ถ้าตอนนี้ชีวิต ที่ เป็นอยู่ไม่โอเคไม่ work รักษาใจให้มั่นคง รักษาความดีเข้าไว้นะคะ ให้ความดีมันสะสมแล้วเดี๋ยวให้พลังงานของจักรวาลนะคะ ถ่ายถ่ายเทของเสียออกจากตัวคุณให้หมดเลยเนาะ จะเป็นอะไรก็ว่าไป มีคนเคลียร์ให้แน่นอนนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย คุณจะได้รับความยุติธรรมกลับคืนมาอย่างแน่นอน เราทำดีเราก็จะได้ดีเนาะ วี วี ดูสิ พอสิ้น อุ้ย เธอ นี่มันอะไรกันเนี่ย Oh my god Ten of Cups Eight of Cups Nine of Cups เอาไว้ให้หมดเลยเนาะ ดวงดีปีหน้าเนี่ย เอาไว้ให้หมดเลย เอาไว้คนเดียวเลย <laughs> ไม่ต้องให้ใครแล้ว <laughs> หูยค่ะ เปิดอีกไหมเนี่ย จุกจุกขนาดนี้ยังต้องเปิดอีกไหมเนี่ย ฟ้าประทานที่แท้ทรูนะคะ แสดงว่ากำลังจะ เอ่อ กรรมเก่ากำลังจะหมดเนาะ ดูท่าทางเนี่ย เจ็บปุ๊บเนี่ย สว่างปั๊บเลย สิ้นโชคร้ายกลายเป็นโชคดีทันทีนะคะ อุ้ยตกใจ ไม่เคยได้ถ้วยมากมายก่ายกองขนาดนี้ <gasps> โอ้ my god การเงินก็มา เอาซิ อ่ะ เอาไปให้หมดเลย <laughs> อยากได้อะไรนะคะ อธิษฐานพลังงานดีมาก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 พลังงานของคุณดีมากขึ้นแบบสูงสุดจัดเต็มเต็มสิบไม่มีหักเลย ยกเว้นกรรมเก่า ไม่หักก็ได้เนาะ ถือซะว่า เราแลกกันคุ้มจะตายไปใช่ไหม แลกกับคนใจร้ายได้คนใจดีเข้ามาในชีวิต แลกกับงานห่วยๆเซ็งๆเงินเดือนน้อยๆเป็นแบบงานปังๆเงินเยอะๆอะไรทำนองนี้เนาะ สำหรับใครที่ เอ่อ รอคอยในเรื่องของคู่นะคะ เรารู้สึกว่าคู่ก็จะมานะ แต่ว่าอย่างที่บอกอะ คุณต้องยอม ยอมปล่อยมือกับ คนที่ อืม คือถ้ามันมีใครสักคนในชีวิตคุณตอนเนี้ย คุณรู้สึกแบบว่า เอะใจอะ แบบ อืม เขาก็ดีนะ แต่อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเขาก็ดีนะ แต่ คือถ้ามันดีจริงเราจะไม่สงสัยนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันมีแต่ แสดงว่ามีอะไรบางอย่าง ก็เคลียร์ตัวเองให้ดีเนาะว่า เราจะเอายังไงดี อยากได้ของดีกว่านี้ไหม หรือว่า ยังไม่พร้อมหรือว่าจะยังไงก็ตาม คือใดๆอ่ะความสุขอยู่ในมือคุณเลยนะตอนเนี้ย คือพี่ไพ่จักรวาลเตรียมของขวัญไว้ให้เต็มไปหมดเลยอ่ะ อยู่ที่ว่าคุณจะสามารถ เปิดรับมันได้ไหม พร้อมที่จะรับจริงๆไหม อยากได้จริงๆไหมนะคะ เราก็ต้องทำมือให้ว่างด้วย ถ้าแบบว่ามือหอบของเก่า พลุงพลังเต็มไปหมดเนี่ย เขาก็ไม่รู้ว่าจะให้คุณได้ยังไงเนาะ เราอยากให้คุณเชื่อใจในในความดีของตัวเองอะ ให้เชื่อใจไว้ว่าคนที่ดีอย่างคุณอะ ก็จะต้องมีคนที่ดีหรือมีพลังงานที่เท่าเทียมกันนะคะ เป็นคู่ของคุณเนาะ ถ้าใครมองหรือว่ามีความคาดหวังในเรื่องคู่นะคะ คือเราจะต้องมีคู่ของเราอะ อย่ายอมอยู่กับอะไรที่เราก็รู้สึกว่า ใช่เหรอวะอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบ ลึกๆก็รู้ว่าไม่แฮปปี้แต่แบบ ปล่อยหรือไม่ปล่อยดีอะไรทำนองเนี้ย เราคิดว่าให้เชื่อสัญชาตญาณของตัวเองนะ สัญชาตญาณของตัวคุณส่วนใหญ่จะค่อนข้างชัดนะคะ ตัวคุณน่ะรู้ แต่บางทีความกลัวมันก็ ทำให้เราแบบ ติดอยู่กับอะไรที่มัน ไม่ไม่ใช่ของของเราจริงๆอ่ะ อืม อาจจะต้องแบบ ยอมปล่อยยอมยอมทิ้งสิ่งที่ไม่ดีเพื่อที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามานะคะ พี่ไพ่ให้มาขนาดนี้แล้วเนาะ ให้ถ้วยมาทั้งหมดเลย จะเอากี่ใบนะคะ แปด เก้า สิบ คือให้จัดหนักจัดเต็ม ทุกความสุขทุกสิ่งที่คุณอยากได้ทุกสิ่งที่คุณต้องการนะ แต่มีเงื่อนไขเดียวว่า ถ้าอยากได้ต้องทิ้งสิ่งที่มันรบกวนจิตใจ ถ้าเป็นคนรักอะค่ะ ก็ทบทวนในเรื่องของความรักดีๆ เราเรารักเขาแล้วเรารักตัวเองด้วยไหม หรือว่าบางทีรักเขามากไปแล้วลืม ลืมไปเลยว่าแบบ เอ๊ะ แล้วเราตัวฉันล่ะ อะไรทำนองนี้ ให้เขาซะจนแบบ ไม่ลืมไปเลยว่าเราควรที่จะได้อะไรบ้างเนาะ เอ่อ ถ้าพูดใน part ในเรื่องของความเสียใจก็เหมือนกันนะ พี่ไพ่อยากจะบอกเหมือนกันว่า อืม หลายครั้งอะความเสียใจมันจะมาก่อนความดีใจ ฉะนั้นอย่าไป อย่าไปกังวลใจมากเวลาที่ตัวเองกำลังทุกข์อยู่อะ ให้รู้ว่ามัน มันจะต้องมีพรุ่งนี้ ให้ชีวิตของตัวคุณนะคะ มีความหวังอยู่เสมอ ให้รู้ว่า มันจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงและพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเสมอ เราใช้คำนี้เลยนะ เสมอ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ดีที่สุดเสมอ มันเกิดมาเพื่อคุณจริงๆนะ ความเจ็บปวดก็เช่นเดียวกัน ขออภัยค่ะ เขาอาจจะมาสอนมาเป็นบทเรียนมาให้เหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่ง แต่เชื่อเถอะ เชื่อ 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 ขอให้เชื่อเลยว่า คุณค่าของความดีของคุณอ่ะ มันต้องส่งผลสิ อืม เราทำความดีกันมาชัดเจนขนาดนี้อะ ไม่ ไม่ ไม่ได้ดีไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว ทำดีต้องได้ดี มันไม่มีกฎอะไรที่แปรเปลี่ยนไปมากกว่านี้นะคะ ทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นเนาะ แต่เราต้องเชื่อก่อนนะ ว่าเราคู่ควรกับมันจริงๆนะคะ เราคู่ควรกับความรักดีๆนะคะ เราคู่ควรกับการงานที่ดี เพื่อนร่วมงานที่ดี เงินเดือนที่ดี เงินในกระเป๋าตุงๆนะคะ เราคู่ควรกับสิ่งแบบนั้น เราเป็นของล้ำค่า เราก็ควรที่จะได้รับ ของที่มีค่าแล้วก็ล้ำค่าเช่นเดียวกันนะ ทำใจให้สบายนะคะ ใครที่กำลังอยู่ในช่วงแบบว่า เฮ้อ ทำยังไงดีนะ แบบรู้สึกเหมือนปัญหาคาราคาซัง เดินต่อก็ไม่ได้ เขา เขาเรียกอะไรนะ ไปต่อก็ไม่ได้ ถอยหลัง อะไรนะ กลับตัวก็ไม่ได้ ไปต่อก็ไปไม่ถึง อะไรประมาณนี้ไหม <laughs> ใจเย็นๆ ช่วงนี้ใจเย็นๆนะคะ แสงสว่างมาแล้ว ของขวัญมาแล้ว เชื่อ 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 เราจะพูดจนกว่าคุณจะเชื่อ เชื่อนะคะ เชื่อในความดี ความน่ารักของตัวคุณ เอาไว้รอคอย เก็บใจดีดวงดีๆ ดวงนั้นนะคะ เอาไว้รอคอยสิ่งที่ดีงาม ที่จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างล้นหลามมากมายก่ายกองนะ เรารู้สึกว่าตลอดทั้งปีปีหน้าเนี้ยจะเป็นปีที่ดีที่ ที่สุดของคุณเลยก็ว่าได้ คุณจะได้ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ใครที่แบบเนี่ยอย่างที่บอกพัวพันมานานทำใจได้มั่งไม่ได้มั่งอ่ะ คุณจะตัดใจได้ปีนี้แหละ มันจะแบบ มันจะเกิดความรู้สึกอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกแบบว่า เฮ้ย ฉัน ฉันอยากได้ชีวิตที่ดีอ่ะ ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็ฉันทำความดีมาทั้งชีวิตแล้วอ่ะ ให้โอกาสฉันเถอะ โอกาสนี้มันคือของฉันนะคะ คือแบบกลับมารักตัวเองแบบขั้นสุดนะ ขั้นสุดแล้วยืนอยู่บนความถูกต้องด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบว่า เออ เราอยากได้แต่ว่าไปทำให้ใครเสียใจอะไรเงี้ย ไม่มีเนาะ เพราะว่าพลังงานของคุณก็เป็นพลังงานของ เอ่อ คนที่มีจิตใจดีอยู่แล้วนะคะ แล้วจะบอกด้วยว่ารู้สึกว่า เอ่อ ปีหน้านี้ เอ่อ อันนี้พี่ไพ่กระซิบนะคะ แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เอ่อ กับครอบครัวค่ะ กับบรรพบุรุษกับผู้ล่วงลับอะค่ะ ถ้ามีโอกาสทำบุญเนาะ ด้วยวิธีใดก็ได้นะคะ ทำบุญทำทาน นั่งสมาธิภาวนา เอ่อ แล้วแต่จริตใครจริตมันเนาะ ชอบแบบไหนไปทำแบบนั้นเลย เรารู้สึกเหมือนกับเขาพยายามอยากสื่อสารกับคุณนะ เหมือน เฮ้ย นี่ไง ได้ยินเสียงไหม มี มีทรายมาจริงๆด้วย เขาพยายามสื่อสารกับคุณอะ เขาอยาก เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาคุ้มครองปกป้องดูแลคุณอยู่นะ ฉะนั้นเราเป็นคนดีอะค่ะ ก็คือให้รู้ไว้เลยว่าเราจะได้รับการดูแลปกป้องอย่างแน่นอน คุณจะ เอ่อ ไม่เจอเรื่องร้ายแรงอย่างถึงที่สุด มันต้องมีบ้างแหละนิดๆหน่อยๆอะ แต่ว่าแบบมันจะ เขาเรียกอะไรอะ ไอ้ความน่ากลัวที่คุณคิดไปต่างๆนานาที่มันแย่มากๆอะ มันจะไม่เกิดขึ้น มันจะเป็นแค่เพียงมโนเฉยๆ มันจะเป็นความกลัวของตัวคุณเอง ให้หนุนใจให้ ให้อยู่ใน เอ่อ จิตที่ดีอะค่ะ ตั้งมั่นในความดี แล้วก็ทำความดีให้มันแข็งแรงแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามาได้ทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นคู่ที่ดี ความรักที่ดี การงานที่ดี การเงินที่ดี โชคมาเต็มไปหมดเลยนะ ความสุขมาแบบกองท่วมเลยอะ ท่วมท้นเลยนะคะ พลังงานหน้าไพ่วันนี้ ความสุขมาเต็ม คุณจะทิ้งความทุกข์ได้ ความสุขคุณก็จะคว้าไว้ได้ แล้วคุณก็จะรักษาไว้ได้นะคะ แถมยังมี เอ่อ ลมใต้ปีก มีบรรพบุรุษคอยหนุนหลัง มีผู้ใหญ่ มีคนคอยดูแล คอยห่วงใย มีพลังงานของจักรวาลนะคะ คอยแบบเป็นเกราะป้องกัน คอยดูแลคุณตลอดทั้งปีเลยนะ ทำใจให้แบบสดชื่น มีความสุข รอรับสิ่งดีงามในชีวิตของคุณได้เลย สำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ รอน้องเบบีมีโอกาสได้ในปีนี้ด้วยนะคะ จะเป็น อืม จะเป็น เรารู้สึกว่า เอ่อ น้องก็จะทำบุญมากับคุณเนาะ ก็คือเป็น เขาเรียกอะไรนะ อภิชาตบุตร อ่า ได้เนาะ เพราะมันขึ้นสิบ สิบถ้วยเลย มี ได้ ได้ขั้นนั้นนะคะ ฉะนั้นถ้าเตรียมตัวเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็รักษาจิตใจให้ ให้ ให้สูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้นเนาะ น้องก็จะได้รับบุญกุศลไปด้วยนะคะ มาสร้างบุญร่วมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะคะ เรารู้สึกว่าคู่ของคุณก็จะมาแบบ top form สุดๆนะ ตัวคุณปีหน้าเนี้ยเหลือ สิบสอง เดือนที่จะถึงจากเนี้ยค่ะ จะเป็นตัวคุณที่ top form ที่สุดเท่าที่เคย top มานะ คุณจะผ่านเหตุการณ์ยากที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิต พอผ่านได้แล้วอ่ะ คุณก็จะเลื่อนขั้นไปเลย เลื่อนขั้นจิตใจก็จะสูงขึ้นไปเลย แล้วก็จะ มีความเข้าอกเข้าใจในชีวิตมากขึ้น พอเข้าอกเข้าใจในชีวิตมากขึ้นนะคะ คุณก็จะจัดการกับปัญหาได้ เวลาเจอปัญหาเนี่ยจะไม่จะไม่งงเหมือนเหมือนรอบที่ผ่านมาแหละ เริ่มมี skill แล้วไง พอมี skill ก็จะแบบ เออ เริ่มรู้ trick แล้ว เริ่ม เริ่มเข้าใจเหตุการณ์รู้แล้วว่ามีอาวุธอะไรที่จะหยิบใช้ได้บ้างนะคะ แถมกำลังใจปีหน้าเนี่ยโคตรเข้มแข็งเลยนะ กำลังใจดีสุดๆเลย เราไม่รู้ว่าคุณไปคุณกำลังใจมาจากไหน หรือว่ากำลังใจกับเงินจะมาคู่กันก็ไม่รู้นะคะ บางคนเนี่ยคือแบบปีหน้าจะเป็นปีที่แบบตั้งเป้าว่าแบบ เอ่อ จะต้องมีเงินในบัญชีเท่านั้นเท่านี้กี่ล้านจะต้องมีรถจะต้องมีบ้านจะต้องมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าปีหน้าเนี้ยจะเป็นปีที่ทั้งสร้างความสุข ความสุขเนี่ยมหาศาล และความสุขมหาศาลเนี่ยค่ะ ก็จะดึงเงินทองมหาศาลเข้ามาหาคุณเช่นเดียวกัน ยิ่งคุณมีความสุขได้มากแค่ไหนนะ เงินทองยิ่งวิ่งใส่เท่านั้นเลย แต่เรารู้สึกว่ามันมาคู่ๆกันนะ แต่แต่ขั้นตอนมันจะประมาณเนี้ย มันจะเจ็บก่อน ทิ้งของเก่าได้ แล้วก็ up scale พอ up scale ของหัวใจ หัวใจมีความแข็งแรงขึ้น อยู่ในศีล อยู่ในธรรม อยู่ในคลื่นพลังงานที่ดีปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวมันจะค่อยๆแบบเหมือนชวนกันมา เออ อารมณ์เดียวกับตอนที่เราจิตใจไม่ดีไหม มันจะเป็นโปรโมชั่นเนาะ เรื่องนั้นเรื่องนี้มันก็จะดึงเข้ามา คล้ายๆกันนะคะ แต่ตอนนี้เรารู้สึกเหมือนคุณพลิก พลิกขั้วพลังงานอะ จากที่แบบงงงงงแงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย โดนนู่นนั่งตุ๊บตับตุ๊บตับอะไรอย่างเงี้ย สะบักสะบอมหน่อยๆ พอแบบเออหายเมาหมัดแล้วก็แบบโอเค ฉันจะไปทางนี้แล้วนะ มัน มันจะเกิดความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณตัดสินใจ พอคุณตัดสินใจได้แล้วว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกเลยนะคะ การเงินใหญ่ๆมาแบบ มาแบบมาใหญ่เบิ่มๆเลยนะ ตำแหน่งดีๆ คุณจะได้ของชิ้นใหญ่อะปีหน้าเนี้ย หรือว่าคุณจะสร้างบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวเองนะคะ สร้างฐานะ การเงิน การเงินเนี่ยคือเรารู้สึกว่าโตขึ้นจากปีนี้เป็นสิบเท่าอ่ะ อืม มากกว่าสิบเท่าด้วยสำหรับบางคนนะคะ คือโตแบบโตแบบก้าวกระโดดไปเลยอ่ะ อืม โต โตตามจิตใจ ยิ่งจิตใจของคุณแข็งแรงพลังงานดีขึ้นนะคะ เงินเขาจะโตตามใจเลย โตแบบนั้น มาเป็นเพื่อนกันเนาะ จิตใจดีการเงินที่ดีก็จะตามมา คู่ครองที่ดีก็จะตามมานะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ของขวัญมาแบบว่า ขอบคุณมากเลยเนาะ เราแบบยินดีด้วยกับพลังงานอันนี้ แล้วก็ขออนุญาตรับพลังงานที่แสนดีตรงนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ก็ขอให้โชคดีมีความสุขสำหรับปีหน้าที่กำลังจะมาถึงนะคะ หรือใครเปิดมาเจอก็อีก สิบสอง เดือนจากนี้ไปนะคะ ขอให้มีความสุขเนาะ ไม่เจ็บไม่ไข้นะคะ เดินทางปลอดภัย แล้วก็ขอให้ได้พบกันอีกนะคะ อยู่กันเป็นเพื่อนกันด้วยเนาะ ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้ค่ะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย